สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะลูกเดี๋ยววันนี้นะคะมาเจอกับครูพินอีกแล้วในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วคลิป เรื่อง วัตถุและวัสดุใช่ไหมคะลูกเราจะมาแยกว่า วัตถุและวัสดุนะคะเป็นอย่างไร และสิ่งของ ที่เขาให้มานั้นนะคะทำจากวัสดุอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เด็กๆไปกันเลย ฝึกหัดมารอครูพินแล้วนะคะลูก หยิบแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์เล่มที่2นะคะ เราจะไปต่อกันจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ มาดูกันหน้าที่6นะคะลูก ก่อนเด็กๆจะดูนะคะ แบบฝึกหัดก่อนจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆครูพินนะคะ อยากให้ศึกษาจากคลิปวิดีโอก่อนนะคะ เดี๋ยวครูพินจะส่งคลิปวิดีโอไปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆดูครั้งเดียวอาจจะยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับวัสดุและวัตถุนะคะว่าอะไรเรียกว่าวัสดุอะไรเรียกว่าวัตถุนะคะ ดูก่อนและเด็กก็มาจำแนกนะคะ ลงในนี้นะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ เด็กๆ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าสังเกตภาพแล้วขีดถูกลงในช่องว่าง วัสดุที่นำมาทำสิ่งของนั้นนะคะครูอาจจะยกตัวอย่างแค่ข้อ2ข้อนะคะ แล้วให้เด็กทำเองเพราะนี้ไม่ยากเกินไปนะคะ จากภาพข้อที่1นะคะเป็นรูป หลอดน้ำนะคะ ใช้ดูดน้ำใช่ไหมคะลูกนะ เขาถามว่าวัสดุที่นำมาทำหลอดล่ะ คืออะไรนะคะ มีกระดาษ มีผ้า มีโลหะ มีไม้ มีพลาสติก มียาง เด็กๆคิดว่าทำมาจากอะไรคะ วัสดุอะไรคะ แน่นอนค่ะ หลอดต้องทำมาจากพลาสติก เด็กๆแค่ติ๊กถูกแค่นี้เองนะลูก ข้อที่2หมอนนะคะ รูปหมอนนะคะ หมอนที่เรานอนที่เรากอดนะคะ ทำมาจากกระดาษ ผ้า โลหะ ไม้ พลาสติก ยาง เด็กๆคิดว่าทำมาจากอะไรลูก ค่ะทำมาจากผ้าแค่นี้เองค่ะ ไม่ยากเนาะที่เหลือเด็กๆทำเองนะลูกนะ ข้อ3ข้อ4ข้อ5 6ไม่ถ้าเด็กๆไม่มั่นใจนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูพินสอนนะคะอ่ะต่อไปเลย ข้อที่7ค่ะ หน้าที่7ไม่ใช่ข้อที่7ขอโทษทีนะคะ หน้าที่7นะคะ ยกตัวอย่างของเล่นและของใช้ที่ทำจากวัสดุที่กำหนดนะคะอ่ะมาดู ข้อที่1เขากำหนดอะไรให้เราลูก ผ้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผ้าเนี่ยมันเป็นของเล่นหรือของใช้ลูก ถ้าหนูบอกว่ามันเป็นของเล่นมันก็เอาผ้ามาทำอะไรคะ ตุ๊กตาถูกไหมคะ มาทำตุ๊กตา ตุ๊กตาผ้าครูพินคิดว่าเด็กๆน่าจะมีนะ ถ้าเป็นของใช้ล่ะคะลูกก็อาจจะมาทำเป็นเสื้อ กางเกงใช่ไหมคะเด็กก็บอกทำเป็นเสื้อเอาง่ายๆเนาะ กระเป๋าผ้าได้ไหมลูกได้เช่นเดียวกันนะคะตอบนอกเหนือจากคุณครูก็ได้นะคะลูกหน้านี้เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่2นะคะกระดาษของเล่น ของใช้กระดาษใช้ทำของเล่นคือ เราก็พับอะไรลูกจรวดนะคะลูก จรวดนะคะ หรือเรือได้ไหมมันสามารถพับเรือได้นะคะตอนครูเป็นเด็กครูก็พับทั้งจรวดทั้งเรือเล่นแข่งกันพับรถก็ได้นะคะ ส่วนของใช้ก็นะคะลังกระดาษนะลูก ลังกระดาษนะคะ ต่อไปไม้ค่ะลูกไม้ขอนไม้หนูคิดว่าไม้อันนี้นะคะสามารถทำของเล่นได้ไหมทำของใช้ได้หรือเปล่านะคะ เช่นครูพินจะยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นไม้เนี่ยครูพินทำไม้บล็อกหรือตัวต่อที่เด็กเคยเล่นกันนะคะเป็นตัวต่อไม้นะคะลูก ตัวต่อไม้นะคะ ส่วนของใช้ก็จะเป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะเรียนใช่ไหมคะที่เราเห็นกันเนาะ เป็นโต๊ะเรียนนะคะลูก เป็นชั้นวางหนังสือเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์อะไรก็ว่าไปนะคะไม้สามารถทำได้หลายแบบเลยเป็นเตียงนอนก็ได้นะลูก ต่อไปค่ะโลหะนะคะโลหะใช้ทำของเล่น ทำของใช้ โลหะใช้ทำอะไรได้ลูกหุ่นอะไรหุ่นยนต์ถูกต้อง เด็กผู้ชายชอบมากเลยนะคะหุ่นยนต์นะคะ ถ้าเป็นของใช้ก็ทำอะไรลูก เป็นช้อนเป็นส้อมเป็นหม้อเป็นกระทะถูกไหมคะเดี๋ยวเขียนส้อมก็ได้นะคะสั้นๆเนาะ เอาที่เราเคยเห็นรอบๆตัวเรานะคะต่อไปข้อที่5ยางนะคะ ยาง ใช้ทำของเล่นและของใช้ยางใช้ทำอะไร มีคำตอบในคลิปที่ครูพินทำสอนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือชั่วโมงที่แล้วนะคะที่เราเรียนกันเด็กๆไม่มั่นใจกลับไปดูได้นะคะดูบ่อยๆดูเยอะดูซ้ำๆให้ครูพินหน่อยนะ นะคะก็คือทำลูกอะไรลูกโป่งก็ได้นะคะลูกบอลลูกบาสนะคะรองเท้านะคะบูทนะคะ ได้เยอะแยะเลยนะคะยางนะคะใช้ทำอะไรลูก ใช้ทำยางลูกยางลบได้ด้วยนะคะ ยางลบก็ใช้ทำได้นะคะเด็กๆนอกเหนือจากที่ เราเขียนมานี้เราคิดช่วยกันนะคะไม่ว่าเป็นคุณครูหรือนักเรียนคิดนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะลูกมันมีอีกเยอะแยะมากมายเราต้องเรียนรู้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่3นะคะลูก ไม้เป็นวัสดุที่มีความแข็งแรง ทนทาน คนจึงนิยมนำไม้มาทำเป็นเตียง มากกว่าวัสดุชนิดอื่นๆ นักเรียนคิดว่า นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่เพราะอะไรนะคะ ถ้านักเรียนเห็นด้วยก็ติ๊กถูกว่าเห็นด้วย เพราะอะไรล่ะ นักเรียนถึงเห็นด้วยนะคะ เพราะว่าไม้นี่แข็งแรง เอาสั้นๆนะคะ แข็งแรง ทนทานนะคะ ทนทาน ไม่เป็นสนิมนะคะลูก ไม่เป็นสนิม จึงเหมาะนำมาทำพวกเตียง พวกตู้ พวกชั้นอะไรหลายๆอย่างนะคะถ้าเราไม่เห็นด้วยล่ะนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะมีวัสดุอื่นที่แข็งแรงกว่านี้ ทนกว่านี้นะคะ อาจใช้คำว่าอาจนะลูก อาจจะมีวัสดุอื่นที่แข็งแรง และทนมากกว่า เช่น โลหะนะคะลูก ประมาณนี้นะคะ อาจจะสามารถทำแทนเตียงได้แทนตู้แทนชั้นอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนั่นเองนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ วิทยาศาสตร์ครูพินขอฝากไว้2หน้านะคะ อย่าลืมนะลูก ดูคลิปอีกรอบนึง แล้วมาทำแบบฝึกหัดนะคะคนเก่ง เพราะว่าหน้า6นะคะ เด็กๆต้องทำเองนะลูก ส่วนหน้า7นะคะ เด็กๆกับคุณครูช่วยกันทำช่วยกันคิดแล้วนะคะสำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ครูพินขอฝากไว้เท่านี้นะลูก สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าจ้า